สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็สบายดีเพื่อนๆที่อยู่สปป.ลาวด้วยจ้าเมื่อนี้นะคะป้าอ้วนก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกพริกในกระถางนะคะที่ได้กินตลอดและก็ช่วยให้พริกเนี่ยมีอายุยืนยาวนะคะสองปีก็ยังเก็บกินได้สบายค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เรามีขมิ้นขาวหอยโข่งใต้และไข่หอยโข่งใต้สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือแอดไลน์มาได้ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นพริกที่มีอายุสองปีนะคะทุกคน ก็ยังได้เก็บกินลูกอยู่แบบนี้ตลอดนะคะถามว่าเยอะไหม ต้นหนึ่งก็เต็มที่ก็สิบ สิบลูกนะคะ ก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบว่าจะเก็บไม่ทันปะนั้นแต่ว่าเขามีให้กินอยู่ตลอดทุกฤดูกาลนะคะ มันข้อดีก็คือไม่ได้ เปลืองพื้นที่แล้วก็น้ำไม่ท่วมนะถ้าเกิดว่าเป็นน้ำแฉะๆ ตรงโคนต้นของเขานะคะเขาก็จะตายลงไปนะคะอันนี้เป็นผลดีจะย้ายไปวางตรงไหนก็ได้แต่ว่ามีข้อเสียคือเวลาเราโยกย้ายอย่างเงี้ยรากเขาจะหยั่งลงพื้นนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เวลาเรายกขึ้นรากจะหยั่งลงพื้นพอยากหลังหยั่งหลังลงพื้นแล้วเวลาเราย้ายเนี่ย ตอนย้ายไปวางสักที่หนึ่งเนาะที่เราว่าเออเราจะเอาไปวางไว้เนี่ยต้นเขาจะเฉานะทุกคน แต่ว่าสักพักหนึ่งรดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรเขาก็จะฟื้นคืนนะคะก็ถ้าใครย้ายก็ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนเขาก็จะเฉาแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่ทางที่ดีวางตรงที่ที่เราพอใจนะคะไม่ต้องย้ายบ่อยนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูว่าวิธีการเพาะวิธีการปลูกนี่ทำยังไงไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ป้าอ้วนเพาะจากเมล็ดนะคะไม่ต้องทำอะไรยากเนาะเวลาเราได้ลูกมาเราเอามายีๆแล้วก็โปรยใส่ในดินแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมาก ที่จริงเขาขึ้นเยอะอยู่นะคะพอดีว่ามีเป็ดกับไก่มาจิกกินหมดเลยก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ ถ้า ถ้าเป็นไปได้นะทุกคนถ้าเราจะเอามาเพาะเนี่ย ให้มีอะไรกั้นเป็ดกั้นไก่ก็ดีนะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้เยอะเลยนะคะนี่ ในดินนี้มีอะไรบ้างป้าอ้วนก็จะมีดินแล้วก็ปุ๋ย ดินสองส่วนปุ๋ยหนึ่งส่วนปุ๋ยคอกนะคะที่เป็นขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดเลยนะคะขี้หมูขี้วัว ขี้ควายนะคะได้หมดเลยค่ะทุกคน ป้าอ้วนคะทำไมต้องเพาะแบบนี้ มันมีเหตุผลที่ว่าที่เราเพาะแบบนี้เราสามารถคัดต้นพันธุ์ได้นะคะตอนนี้ต่อตอมป้าอ้วนนะคะ มันจะมีเราสามารถคัดได้นะคะทุกคนว่าต้นไหนสมบูรณ์หรือแข็งแรงหรืออ่อนแออย่างเงี้ยนะคะเราสามารถคัดได้หรือเพื่อนๆจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ โอ้ย แมงมันตอมทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดู นี่เลยแต่ว่า มันจะมีหญ้าหน่อยนะเพื่อนๆก็ถอนออก นี่ป้าอ้วนไม่ได้ย้ายต้นกล้านะเอาลงเลย เอาเม็ดโปรยลงเลยนะคะเนี่ย แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ เสร็จแล้วเราก็คัดออก จะบอกว่าเล่นของด้วย มีธูปปักด้วยนะคะทุกคน เอ่อ ป้าอ้วนก็จะเวลาเขาขึ้นเยอะๆเนาะต้นไหนที่ไม่แข็งแรงก็ถอนออกก็จะเหลือต้นที่เราเอาแบบนี้ อันนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะรู้สึกว่ามีมดด้วย วิธีกำจัดมดก็ มันต้องใช้ พวกที่เป็นขมิ้นนะทุกคนขมิ้นยาสูบ เหล้าขาว น้ำส้มควันไม้ ถามว่าตอนแรกๆได้ผลทำไมใช้ไปใช้มาไม่ได้ผลป้าอ้วนก็ไปพิสูจน์แล้วนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะทำให้เหมือนกับดื้อยานะคะทุกคน ดังนั้นนะคะถ้าเป็นไปได้นะให้สลับกันใช้นะคะอาทิตย์นี้ใช้ยาสูบ อาทิตย์หน้าใช้เป็นอย่างอื่นไปอย่างนี้นะคะใช้สลับผัดเปลี่ยนกันไปนะคะ มีคนที่สงสัยมาเยอะนะคะว่า ขนาดเท่าไหร่ถึงจะสามารถย้ายลงไปในกระถางได้เนาะเดี๋ยวป้าอ้วนมีไม้บรรทัดนะคะเดี๋ยวจะวัดให้ดู นี่นะคะ เออ ความสูงประมาณสองนิ้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ สองนิ้วนะคะสามารถย้ายได้ เล็กกว่านี้ได้ไหมหนึ่งนิ้วได้นะคะ ฟังไม่ผิดนะทุกคนหนึ่งนิ้วสามารถย้ายได้นะคะเพราะว่า ตอนที่ย้ายนี่ป้าอ้วนเคยทำอ่ะงามเหมือนกันแล้วก็ออกลูกให้กินเหมือนกันตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปย้ายพริกกันนะคะว่ามีวิธีการย้ายยังไงค่ะไม่ยากค่ะสักครู่ค่ะ ทุกคนว่าด้วยเรื่องกระถางนะคะใช้กระถางประมาณไหนป้าอ้วน หน้ากว้าง เจ็ดนิ้ว อันนี้ก็เจ็ดนิ้วได้เหมือนกันนะคะเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เล็กได้ไหมเท่ากำปั้นอย่างเงี้ยป้าอ้วนใช้ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าพอเวลาเขาโตก็ย้ายมาใส่กระถางหรือจะปลูกตั้งแต่ตอนกระถางเท่านี้ก็ได้นะคะ แต่เราต้องพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขาเรื่อยๆนะคะมันมีสองอย่างนะใช้วิธีการพรวนดินแล้วใส่ปุ๋ยหรือว่าใช้วิธีการเปลี่ยนกระถางที่ใหญ่กว่าเก่าแล้วก็เติมปุ๋ยเข้าไปแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะส่วนตูดของกระถางนะคะทุกคนมันต้องเป็นแบบนี้นะมีรูๆแบบนี้นะคะไม่มีได้ไหมป้าอ้วนไม่ได้นะคะแนะนำให้เจาะเลยนะคะถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาไม่มีรูระบายน้ำออกเนี่ยพริกเขาก็จะเน่านะคะสภาพของเขาเขาไม่ชอบน้ำแฉะหรือน้ำแช่เข้าไปในพริกนะคะเดี๋ยวเราไปย้ายกระถางพริกกันเลยค่ะ ค่ะป้าอ้วนได้ไปเอาดินมาแล้วนะคะเป็นดินที่ได้จากปุ๋ย เอ่อปุ๋ยปุ๋ยคอกที่เป็นขี้วัวนะคะทุกคนนี่ค่ะ ขี้วัวเนาะแต่ว่าเก่าแล้วแล้วก็กำลังจะกลายเป็นดินนะคะเก่าแล้วมากด้วยประมาณสามเดือนนะคะไม่ได้ตั้งใจเอาไว้นะพอดีว่ามันใช้ไม่หมดก็เลยคาอยู่ในกระสอบตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นดินแล้วนะคะส่วนใครที่ได้ขี้วัวมาใหม่ๆป้าอ้วนแนะนำให้เอาใส่ ทำคล้ายๆขี้แพะเนาะเดี๋ยวป้าอ้วนจะแนบไว้ในใต้คำอธิบายนะคะเป็นลิงก์นะคะเดี๋ยวจะแนบไว้ให้ดูนะคะก็ให้เอาไปใส่ในถุงก่อนนะคะแล้วไปแช่ในน้ำเนาะเดี๋ยวจะมีวิธีบอกอยู่นะคะแล้วค่อยนำมาตากแดดแล้วก็มาใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็จะ เอา ตัวที่เป็นต้นกล้านะคะ ใช้ช้อนหรือว่าเป็นไม้เป็นอะไรก็ได้นะคะที่สามารถงัดต้นพริกขึ้นมาได้นะคะเป็นต้นกล้าแบบนี้นะคะ ก็เน้นอย่าให้รากเขาขาดนะคะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ได้สองกระถางเลย นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ อย่าให้รากเขาขาดถ้ารากขาดเป็นไรไหมนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าขาดจนจนเหลือแต่ต้นตออย่างเงี้ยหลุดออกมาอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะเขาก็จะตายนะคะ นี่ค่ะขุดลงไปประมาณเท่านี้เนาะ เนี่ยเอาลงเลย นี่ค่ะทุกคนทำแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ทำเหมือนกันเลย ใช้ดินร่วนสองส่วนปุ๋ยหนึ่งส่วนก็ได้นะ ถ้าไม่มีแบบป้าอ้วนได้เช่นกัน นี่ค่ะแค่นี้ แล้วกดดินลงแน่นพอประมาณไม่ต้องแน่นมากนะคะ เสร็จแล้วเอาไปใส่น้ำมาลดกันค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำฝนนะคะที่ป้าอ้วนเก็บกักไว้นะคะทุกคนดังนั้นน้ำก็ปลอดภัยนะคะจะใช้เป็นน้ำประปาถามว่าได้ไหมได้ ไม่ต้องไปซีเรียสถ้าคลอรีนไม่สูงมากนะคะถ้าคลอรีนสูงมากก็แนะนำให้พักน้ำไว้สักสามวันนะคะแล้วป้าอ้วนก็จะเปิดใส่แบบนี้เลย เอาแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคนใครมีฝักบัวก็ใช้ได้นะ นี่ค่ะ นี่เลยรดแบบนี้เลยค่ะ นี่ไม่ต้องแฉะมากนี่ค่ะนี่ได้ละ อย่าตีลังกานะจ๊ะน้องหนู ปึ๊บแค่นี้ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้หรือแดดรำไรจนกว่าเขาจะติดก็เป็นอาทิตย์นะคะเอาไปวางใน ช่วงเช้ามีแดดช่วงเย็นร่มอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ป้าอ้วนก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้น้องพักฟื้นก่อนนะคะให้ติดก่อนนะคะหลังจากนี้ถ้าติดแล้วก็ สามารถ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้แต่ว่าของป้าอ้วนเนี่ยมันมีปุ๋ยอยู่แล้วดังนั้นก็จะยังไม่ใส่นะคะต้องรอเป็นเดือนนู่นแหละค่ะแต่ถ้าของใครไม่ได้มีปุ๋ยแบบนี้สามารถใส่ปุ๋ยบางๆได้นะคะแล้วก็ก็รดน้ำใส่ช่วงเวลา ตั้งแต่ตีห้าจนถึงเก้าโมงเช้านะคะทุกคนนะคะเขาจะสังเคราะห์แสงช่วงเช้าอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็เน้นตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเย็นเอ้ยไม่ใช่เก้าโมงเช้าค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการดูแลต้นที่เขาโตแล้วนะคะไปกันค่ะ วิธีการดูแลต้นพริกขณะที่เขาโตแล้วดูแลยังไงนะคะทุกคน ถ้ามีวัชพืชหรือว่าที่เป็นหญ้านะคะให้ถอนออกแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ แบบนี้เลยนะคะให้ใส่อาทิตย์ละครั้งนะคะทุกคน ขี้กับก็รดน้ำค่ะ อันนี้ก็ใส่เช่นกันค่ะ ถ้าเป็นต้นพริกที่ ป้าอ้วนลืมบอกไปนะถ้าเขาความสูงเท่าฝ่ามือเนี่ยนะคะหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วสี่ถึงห้านิ้วเนี่ยให้เด็ดยอด ทำไมถึงเด็ดยอดเพื่อที่จะให้เขาแตกแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นกิ่งก้านขาสาขาของเขาไหมคะนี่เกิดจากป้าอ้วน เกิดจากการเด็ดยอดนะคะเขาถึงจะแตกแบบนี้ออกมานะคะสังเกตว่าแตกหลายกิ่งเลยถ้าเมื่อไหร่แตกหลายกิ่งก็จะให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ เสร็จแล้วไหนก็ได้นะคะขอให้มีแดดนะคะ มีเช้าหรือเย็นช่วงใดช่วงหนึ่งหรือว่าเป็นแดดลำไรก็ได้นะคะ แต่ไม่ให้เอาไปตั้งในน้ำที่แบบแฉะแยะมากนะคะเขาไม่ชอบน้ำแฉะนะคะมีโอกาสตายได้ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับพริกนะคะ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามป้าอ้วนได้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าพวกเราด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ดิ้งดิ้งดิ้ง เรามีขมิ้นขาวหอยโข่งใต้และไข่หอยโข่งใต้สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือแอดไลน์มาได้ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ